เฮ้ย วันนี้ลุงอยากกินข้าวต้มรอบดึกเว้ย เออ นี่ก็เลยเปิดตู้เย็นเจอแต่กะหล่ำปลีเว้ย เออ นี่ข้าวต้มเว้ย ข้าวต้ม เออ นี่ก็เลยมาผัดกะหล่ำปลี ผัดใส่น้ำปลาเว้ย ง่ายๆ แต่ได้ใจความเว้ย นี่ อื้อหือ นี่ หอม หอมน้ำปลา กะหล่ำปลีกรอบๆ อื้อหือ ไปดูวิธีทำกัน ง่ายง่าย ปาบก็ให้ สุดยอด สวัสดีครับ ผมลุงเทียนพาเลาะ วันนี้ลุงจะพาเอ็งมาทำกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเว้ย ดูเอ็งดูดิ ไปเปิดในตู้เย็นไว้ดึกแล้วอะ เออ มันดูดิกะหล่ำปลีหัวน้อย แต่ก็ไม่เป็นไรเว้ย เอาใช้สองหัว เดี๋ยวเราจะกิน วันนี้จะกินข้าวต้มเว้ย เสร็จแล้วก็ผ่าด้วย เออ เนี่ย ปึ๊บ แล้วก็นี่ต้องเอากลางออกเนี่ย นี่ เออ เสร็จแล้วก็นี่ ให้เอ็งหั่นอย่างนี้นะเว้ย เออ นี่ ปึ๊บ นี่หั่นเป็นสามชิ้น นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ใส่จานเลย แกะมันออก เออ เนี่ย ทำอย่างเงี้ยไป ทั้งหมดสองหัว เออ เยอะๆ วันนี้จะกินกะหล่ำปลีผัดน้ำปลาใส่กับข้าวต้มเว้ย เออ เนี่ยมา นี่เว้ย เรียบร้อยเว้ย ในสองหัวน้อยๆ เอาเข้าจริงก็ได้เยอะนะเว้ย นี่ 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 เออ เดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดเว้ย เออ แช่น้ำไว้สัก 2-3 นาทีนะเว้ย เพื่อให้มันกรอบ เออ ไป เดี๋ยวไปผัดกะหล่ำปลีน้ำปลากัน เฮ้ย เสร็จแล้วเทน้ำมันพอประมาณเว้ย เออ ตั้งกระทะให้ร้อน นี่ นี่กระทะร้อนแล้วนี่ เอาไข่ใส่ลงไปสองฟองเว้ย เออ ไข่ ใส่ลงไป ยีสิเฮ้ย ยี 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 แล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเว้ย ใส่ลงไป เออ โอ้โห ควันฟุ้งเลยเว้ย เสร็จแล้วตักพัก ตักพักเว้ย ตักพักไว้ เสร็จแล้วเว้ย นี่กระเทียมเว้ย เออ วันนี้รอบนี้เล่นไฟแรงนะเว้ย เออ ใส่กระเทียมลงไป นี่ เสร็จแล้วก็นี่ กะหล่ำปลีของเราใส่ลงไป ลม ผัด ผัดกัน ผัดให้เข้ากัน เออ นี่พอกะหล่ำปลีเริ่มจะสลดแล้วนะเว้ย ใส่น้ำตาลทรายไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะเว้ย เออ ใส่ลงไป ใส่น้ำตาลทรายไปก่อนนะ ครึ่งช้อน เออ ปิดท้ายด้วยพระเอกของเราเว้ย นี่ น้ำปลาโรยขอบกระทะนะเว้ย นี่โรยขอบกระทะพอประมาณ เออ เสร็จแล้วก็ผัด ผัด ผัด นี่ อันเป็นเสร็จพิธีเว้ย นี่แค่นี้เอง กะหล่ำปลีผัดน้ำปลา กินกับข้าวต้ม ว้า สุดยั่วๆ เสร็จแล้วก็นี่ไข่ที่เราคั่วในตอนต้นเว้ย ใส่ลงไป เออ แต่งหน้า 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 เออ เสร็จ กินข้าวได้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเว้ย นี่ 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 กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเว้ย ออนท็อปด้วยไข่ ไข่ขยี้ อื้อหือ เรียบร้อยเว้ยเฮ้ย กะหล่ำปลีผัดน้ำปลาเว้ย ผัดง่ายๆ นี่เป็นไง กินกันนี่ นี่ นี่ นี่เฮ้ย เดี๋ยวเลื่อนหน่อย เลื่อนหน่อย เออ เล่นมุมหน่อย นี่กินกับข้าวต้ม ข้าวต้มร้อนๆ เว้ย นี่ข้าวต้ม ยั่วๆ เลยเว้ย รอบดึกเว้ย รอบดึก เออ หาอะไรไม่ได้เว้ย มีแต่กะหล่ำปลีเว้ย คลิปนี้หวังเพื่อนจะชอบนะเว้ย คลิปนี้ลงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย ยังกินไม่ได้เว้ย มันร้อนเว้ย สักแป๊บหนึ่งเป็นไง ยั่วๆ ตามธรรมเนียมเว้ย ก่อนไปเว้ย สักป๊าบหนึ่ง หลังไมค์เว้ย ร้อนปะวะ อื้อหือ หอมกลิ่นน้ำปลาเชียว ทำง่ายๆ เว้ย กะหล่ำปลีกับน้ำปลา ถ้ามีไข่ก็ใส่ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเว้ย คลิปนี้ลุงไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีสองครั้งเลยเว้ย อื้อหือ ข้าวต้มรอบดึกเว้ย ยั่วๆ แต่อย่าไปบอกกินกับต้มกลางวันนะเว้ย อ่างทองก็ล้อ